ต้องขอบคุณนะคะ Polyherb ที่สรรสร้างเขาเรียกว่าคำว่า Poly แปลว่ามากเนาะ Herb ก็คือสมุนไพรซึ่งเหมาะสมจริงๆกับชื่อคำว่า Polyherb เพราะว่าวันนี้ค่ะ สิ่งที่ได้รู้จักเนี่ยจริงๆแล้วรู้จักจากความเชื่อ ความเชื่อคืออะไรก็คือว่าตอนนั้นนะคะ เกิดจากนะคะลูกชายของฟ้านะคะก็คือลูกชายคนแรกเลยเนี่ยอายุแค่สองขวบครึ่งป่วยค่ะป่วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอยากจะให้ลูกเข้าเตรียมอนุบาลนะคะซึ่งการเข้าเตรียมอนุบาลนั้นเนี่ย เป็นที่มาของเขาเรียกว่าความกังวลของคนเป็นแม่ว่า บ้านเราเนี่ยสะอาดมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ที่โรงเรียนจะสะอาดเหมือนบ้านเราไหมก็แอบกังวลนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ยวัยก่อนหกขวบเนี่ยคุณแม่ทราบดีว่าระบบภูมิคุ้มกันเขาจะต่ำมากก็เลยเป็นที่มาค่ะว่าพอเข้าโรงเรียนไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ ลูกชายค่ะป่วยสองครั้ง แล้วที่สำคัญที่สุดคือเข้าโรงพยาบาลแอดมิดนะคะซึ่งตอนนั้นการแอดมิดของของความเป็นแม่เนี่ยส่งตรงเอกชนเลยเพราะว่า เราทราบกันดีนะคะบางครั้งก็เข้ารัฐบาลเนี่ยกว่าจะระบบจะมากว่าลูกจะถึงมือหมอเนี่ยเราก็รู้สึกว่าช้าเราก็เลยห่วงลูกมากๆเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย สิ่งที่เราบอกว่าส่งตรงไปโรงพยาบาลเอกชนเพราะว่าลูกมีอาการหอบ คือเรากลัวลูกช็อกอะค่ะคือหนักจริงๆช็อกแบบถ้าช็อกนี่คือเนาะคนเป็นแม่คือจะหนักใจมากก็เลยส่งไปเอกชนซึ่งตอนนั้นเนี่ย คืนเดียวเนี่ยปาไปเป็นหมื่นเลย ตอนนั้นนะคืนเดียวคืนเดียวหมื่นเป็นหมื่นแล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะแบบเราจะรักษาดูแลยังไงพอหลังจากนั้นเนี่ยพอลูกดีขึ้นก็เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะเข้าโรงพยาบาลเหมือนกับว่า ครั้งที่สองอีก คือภายในหนึ่งเดือนค่ะเข้าโรงเรียนครั้งที่สองอีก จนตอนนั้นเนี่ยสิ่งแรกของคนทั่วไปอะต้องหาประกันให้ลูกใช่ไหมคะหาประกันให้ลูกปรากฏนะคะหลายคนน่าจะโดนนะคะประกันไม่รับค่ะเพราะว่าลูกมีประวัติการป่วย ลูกมีประวัติการป่วยเราก็เลยอ้าว ถ้างั้นเราทำยังไงในในความเป็นแม่ที่เราจะดูแลลูกได้เพราะอยากให้ลูกอยู่โรงพยาบาลที่ดีแต่วันนี้ประกันไม่รับเราก็เลยต้องคิดว่า อ่ะไม่เป็นไรคือเราก็ต้องหาสรรหาสิ่งที่ดีให้ลูกและตอนนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ เราก็เลยมีการได้ บางทีก็โพสต์ว่าลูกเข้าโรงพยาบาลคือหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นแล้วสังคมเดี๋ยวนี้โชคดีค่ะ ข่าวสารมันเร็วมาก ก็มีคุณนะคะรัชพักก็คือคุณนัทเนี่ย เข้ามาคุยค่ะเข้ามาคุยทักทายในไลน์ค่ะว่าลูกชายเป็นยังไงไม่สบายหรออะไรอย่างนี้คือตรงนั้นเนี่ยตอนนั้นก็รู้สึกว่า ทำยังไงก็ได้ให้ลูกหายให้เร็วนะคะ ก็เลยมีหลายๆคนแนะนำวิตามินต่างๆ ตอนนั้นก่อนที่จะมาพูดคุยกับทางคุณนัทค่ะ ก็มีแนะนำว่าให้ไปหาวิตามินซีตามท้องตลาด พวกเยลลี่ พวก พวกวิตามินต่างๆที่ลูกทาน แต่วิตามินนะคะ เวลาทานกับช้อนเนี่ย ลูกเขามองเป็นยา เด็กมองเป็นยา เด็กก็ไม่เอา ใช่ไหมคะ เด็กไม่เอาค่ะ พอมองเป็นยา เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆที่ให้ไปอ่ะ ลูกไม่ทานเลย เพราะฉะนั้นวิตามินเสริมเนี่ย นั่นคือปัจจัยว่าเด็กหลายๆคนก็ไม่ทาน พอไม่ทานเราก็นึกว่าผักผลไม้เพียงพอ ก็ไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยนะคะ ตัดสินใจว่าที่คุณนัทแนะนำบอกว่าให้ลูกทานวิตามินไหม BMV ไหม เพราะว่ามันเป็นมัลติวิตามินที่เด็กทานได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานดีมากเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่บอกทางคุณนัทไปนะคะ ก็คือว่าไม่แน่ใจนะว่าลูกทานได้ไหม เพราะหลายๆอย่างลูกไม่ทานเลย วิตามินต่างๆ สิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณนะคะ ต้องยกมือว่าขอบคุณนะคะ Polyherb เลย ก็คือเรื่องของทานนะคะ เป็นรูปแบบน้ำแข็ง แล้วเด็กชอบ นั่นคือคีย์ คีย์แพงนะคะ วันนี้ถ้าเกิดลูกใครเนี่ย ทานวิตามินไม่ได้ ฟ้าแนะนำว่าเอานะคะ BMV ไปแช่ช่องฟรีซ แล้วฉีกซองทำเป็นน้ำแข็ง ทุกวันนี้ลูกทานเป็นขนมค่ะ ทานเป็นขนม แล้วก็กลับเข้าบ้าน กลับมาจากโรงเรียนเข้าบ้านปั๊บ คุณแม่อยากทานน้ำแข็งสีส้ม เขาคิดว่าเป็นน้ำแข็งสีส้ม ติดตู้เย็น ก็กลายเป็นต้องฉีกซองให้เขา คือสิ่งที่เรารู้สึกคือดีกว่าเราให้ลูกทานไอศครีม หรือไอติมที่ตาม ตามท้องตลาด แล้วเราก็รู้สึกว่าลูกแค่ได้ความหวาน แต่ไม่ได้วิตามิน แต่วันนี้ลูกได้ความอร่อย ลูกได้วิตามินนะคะ แล้วจากนั้นพอลูกชอบเนี่ย ความ เขาเรียกว่าความสุขของความเป็นแม่ ก็เขาเรียกว่าปาไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ อีกครึ่งหนึ่งคือแล้วลูกเราจะสุขภาพดีหรือเปล่า ฟ้าให้ลูกนะคะ ทานวิตามิน BMV เนี่ย ตั้งแต่รู้จักประมาณช่วงกุมภานะคะ กุมภาปีนี้เลยค่ะ กุมภา แล้วลูกก็ทานมาเรื่อยๆนะคะ ก็ทานควบคู่กับ เอฟ ยู ดี ด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ คือเป็นเขาเรียกว่าวิตามินทุกอย่างเลย มันเป็นเรื่องของการดูแลระบบภูมิคุ้มกันเด็กที่ฟ้ารับประกันจริงๆนะคะ เพราะว่าคำว่ามัลติวิตามินหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าวันหนึ่งน้องทานผลไม้ไม่เพียงพอ น้องทานซองเดียว BMV น้องจบทั้งวันจบเสร็จ ไม่ต้องไปคิดเยอะว่า อ่า เดี๋ยวลูกต้องเติมผักนะ เดี๋ยวลูกต้องผลไม้อีกหนึ่งครั้งนะ ซองเดียวจบจริงๆ จบ คือคำว่าจบหมายความว่าไง ผลก็คืออะไรคะ ลูกแข็งแรงค่ะ ลูกแข็งแรง ลูกพอมี เขาเรียกว่าอาการเหมือนกับว่าจะไม่สบายจะเป็นหวัด อ่ะ สักทานไปเรื่อยๆ น้ำมูกก็เริ่มลด คืออาการเนี่ยเขาเรียกว่ามีฤทธิ์เหมือนยา พูดง่ายๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมักจะโดนคุณหมอนะคะ บอกว่าถ้าลูกมีอาการเหมือนจะมีน้ำมูก คุณแม่จัดยาแก้แพ้ก่อนนอนเลยนะคะ ให้ลูกทานทุกวันไปได้เลย ความเป็นแม่เนี่ยเราไม่อยากจะ เขาเรียกว่าเน้นยาปฏิชีวนะให้เขาทานทุกคืน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เรียกว่าอาจจะไปสะสมที่ตับไตลูก แล้ววันหนึ่งเรากลัวการด้านยากินบ่อยๆ ก็อาจจะด้านยานะคะ ก็เลยที่มาว่าถ้าในเมื่อเรามีสารสกัดธรรมชาติที่ลูกกินแล้วแข็งแรง แล้วไม่มีสารตกค้างในร่างกายของลูก แล้วก็ชอบ นั่นคือสิ่งที่ฟ้ารู้สึกว่า มันเป็นมัลติวิตามินที่ที่ฟ้าเองนะ ก็ไม่ใช่แค่ลูกนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยเมื่อก่อนลูกป่วยอะ ตัวฟ้าเองก็ป่วยด้วย คือคุณแม่ก็ต้องโอบกอดลูกใช่ไหมคะ พอลูกเป็นหวัดจากโรงเรียนเนี่ย ไอมีเสมหะ คุณแม่ติดทุกอย่างเลย ฟ้าก็เลยกิน BMV พร้อมไปกับลูก เชื่อไหมคะ อันนี้พูดเรื่องจริงจากใจ ฟ้ากินพร้อมลูก ตั้งแต่กินในวันกุม เอ่อ เดือนกุมภานะคะ ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ฟ้าไม่เคยเป็นหวัดอีกเลย ไม่เคยเป็นเลย คือยังงงนะว่า เอาเป็นว่าพูดตรงว่าตัวเราอ่ะ กินหลายยี่ห้อ บางครั้งกินยี่ห้อเดิมๆ กินมานานๆ หวัดก็เล่นงาน แต่วันนี้กิน Holy Herb เดิมๆมาตลอดหลายเดือน หวัดก็ยังไม่ถามหา ยังไม่เข้าถึงร่างกายเรานะคะ จริงๆเลยค่ะ ก็เลยบอกว่าทำไมวันนี้ค่ะ BMV ถึงขายดีได้ข่าวว่า sold out ใช่ไหมคะ <laughs> คือตอนนี้นะคะ รออยู่นะคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลย ขายดีมาก ขายดีมากจริงค่ะคุณฟ้า ขายดีมากจริง เดี๋ยวจะเร่งให้
ใช่
เดี๋ยวจะเร่งให้ และยิ่งฟังคุณฟ้าฟังวันนี้ต้องบอกว่าหลายท่านที่เป็นคุณแม่อยู่ตอนนี้ ไอเชื่อมั่นว่าฟังคุณฟ้าเสร็จจะคิดตามแบบโอ้เราต้องแบบต้องเอ๊ะ ต้องเอ๊ะ ต้องเกิดความเอ๊ะ แล้วก็ต้องหันมาเลือก BMV นะคะ เรียนเชิญคุณฟ้าต่อเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าคือวันนี้หลายคนอาจจะไป เขาเรียกว่า มองว่าเรากินวิตามินครบถ้วน เราอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย วิตามินเนี่ย ที่ใส่ใน BMV นะ ป๊าบอกไว้เลยว่ามันเข้มข้นจริงๆ แล้ววิตามิน B อ่ะ ไม่ใช่แค่วิตามิน ซี นะคะ วิตามิน B รวมเนี่ย เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆในหนึ่งซองอะนะคะ ก็เลยมองว่ามันไม่ใช่แค่เรา แบบกังวลเหมือนกับอ่ะแก้หวัดนะ มันดูแลเรื่องแบบป้องกันหวัด แต่มันเป็นเรื่องของความสดชื่น เพราะร่างกายกล้ามเนื้อเราอ่ะต้องการวิตามิน B แล้วใน BMV เนี่ย มันมีมัลติวิตามิน มีแบบวิตามิน B complex มีทุกอย่างจริงๆนะคะ เขาก็เลยมองว่าวันนี้ค่ะ ไม่ต้องไปเลือกซื้อวิตามินหลายๆกระปุก มานะคะ มาซื้อแค่ BMV นะคะ นี่ถ้าเกิดเปิดมารับรองค่ะ เดี๋ยวขายดีแบบถล่มทลายคุณแม่ลูกอ่อนทั้งหลายนะคะ เพราะว่าเด็กทานได้นะคะ ย้ำเลยค่ะว่าลูกประทานแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไร ไม่ได้มีอาการผื่นขึ้นอะไรเลย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ วันนี้ค่ะก็แนะนำแล้วก็อยากจะบอกว่า อันนี้ถึงพูดถึงเรื่องความคุ้มค่านะคะ เพราะว่า BMV เนี่ยคำนวณแล้วตกซองละ เจ็ดสิบ บาท แต่ เจ็ดสิบ บาทนะ วันนี้นะฟ้าซื้อ หนึ่ง กล่อง เจ็ดสิบ บาท ต่อซอง มันแลกกับการที่ลูกเข้าโรงพยาบาลเอกชนคืนหนึ่งเป็นหมื่นนะ ถ้าเป็นหมื่นคืนนั้นฟ้าซื้อ BMV ฟ้าได้หลายกล่องมากๆเลย <laughs> นะคะ แล้วก็ไม่เสียเวลาไม่ต้องลางาน คุณพ่อก็ไม่ต้องไปดูแลเฝ้าไข้อะไรอย่างนี้นะคะ นั่นคือเราซื้อเวลาซื้อคุณภาพชีวิต แล้วก็ซื้อสุขภาพให้ลูกเราได้แข็งแรง เพราะตอนนั้นเนี่ยหมอบอกว่าลูกเนี่ยถ้าเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆนะคะ เสี่ยงมีอาการเป็นหอบ ซึ่งการเป็นหอบของลูกเนี่ย เด็กผู้ชายถ้าเป็นหอบเนี่ย เรานึกถึงสิคะ ไปเล่นกีฬาต้องมาพ่นยาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะ ลูกไม่ต้องพ่นยาอะไรเลย คุณหมอไม่ให้พ่นยาอะไรแล้ว ลูกแข็งแรงวิ่งเล่น แล้วก็สนุกสนานร่าเริงมาก เลยแนะนำนะคะ ใครที่ไม่กล้าให้ลูกกิน ฟ้ารับประกันค่ะ ลูกทานแล้วปลอดภัย แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ